สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ต่ายกับสิพามาเฮ็ดหมูกรอบนะคะ พอดีมีมีหมูอยู่ชิ้นหนึ่งอยากกินอ่ากะเพราหมูกรอบเนาะ ค่ะ วิธีทำง่ายมากเลย มาดูวิธีทำกัน ต้มน้ำร้อนไว้นะคะ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ เอาเกลือใส่นิดหน่อย เกลือใส่เลย เกลือใส่นิดหน่อย แล้วก็เอาหมูลงไปต้มเลยนะคะ เอาหมูลงไปต้มเลย ต้มนี่ประมาณ สามสิบ สี่สิบนาที สามสิบนาทีประมาณนี้นะคะ เอาทั้งเอาทั้งหนังต้มก่อนนะคะ กลับด้านนะคะ ให้มันสุก ตอนนี้หมูก็สุกได้จักหน่อยแล้วนะคะ เราก็สิเอามาพักไว้แล้วเราก็สิ เอาน้ำส้มสายชูเทเลยนะคะ เทเลย แล้วเราก็สิ เขาเอิ้นว่าหยัง เราก็สิสับอะค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นรูน่ะ เสียบๆๆน่ะ อืม ให้มันเป็นรูนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้พองๆเนาะ สับเลย เฮ็ดเลย โอเค แล้วเราก็สิเอาไปผึ่งนะคะ เอาไปผึ่งไว้เลย อันนี้เราก็เฮ็ดให้มันแห้งนะคะ มาเบิ่งวิธีแม่ต่ายเฮ็ดให้มันแห้งกัน เปิดพัดลมใส่เลยจ้า เปิดพัดลมใส่เลยจ้า เดี๋ยวเขาก็สิแห้งนะคะ เปิดสักประมาณสิบนาที สิบห้านาที เดี๋ยวเขาสิแห้งเอง แล้วเราก็จะสิไปทอดนะคะ เริ่มได้ยินเสียงแตกแล้วนะคะ เริ่ม อันนี้สุกแล้วนะคะเราก็สิมาหั่นกันเนาะ มาลองหั่นกันเลย อืม กรอบ แซ่บแห้ง โอ้ยกรอบแซ่บแห้งพี่น้องเอาไปกินกับจิ้ม แจ่ว กรอบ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  นะคะ จิ้มกับแจ่ว โอ้ แซ่บครับ